สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือ 2 คัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Honda City 1.0 ตัว RS ตัวท็อปสุดเป็นเทอร์โบค่ะ เป็นโฉมใหม่เลยนะคะของตัว Honda City โฉมปี 2020 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะตัว RS นะคะ การันตีสภาพเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมตัวนี้เป็นตัว 1.0 เทอร์โบตัว RS เลขไมล์ 91,000 โล ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 739,000 นะคะ คันนี้เหลือเพียงแค่ 429,000 ลดประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งเลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 การันตีหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนตัวนี้ได้ทรงสปอร์ต ตัวดูดุดันเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 1.0 นะคะ ประหยัดน้ำมันนะประหยัดแล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่อง 1.0 ก็เทียบเท่ากับเครื่อง 1.5 เลยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบเข้ามานะคะ ตกแต่งนะคะสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆเลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนคันนี้ได้ไฟหน้าแบบ LED นะคะส่องทั้งตอนกลางวันนะคะมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้าดูดุดันดูสปอร์ตนะคะเพิ่มความเร้าใจเข้ามานะคะกระจังหน้าด้านหน้าตรงนี้ก็ดูแบบเป็นลายตะข่ายเนาะตาสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางชัดเจนพร้อมกับ RS ตัวสีแดงด้วยคันนี้เลขทะเบียน1ขอไข่ยอยักษ์6 2628 กรุงเทพมหานครค่ะฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมนะคะสภาพเดิมสวยนะจ๊ะพี่จ๋าตรงนี้เป็นรอยด้านบนนะเป็นรอยไฟนะคะนี่ค่ะสันเหลี่ยมคมด้านข้างตรงนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะคันนี้เก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยละก็ยังถือว่าเป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามานะคะบรรยากาศตอนนี้นะฟ้าร้องฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะ น้ำหนึ่งอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะพี่จ๋าตอนนี้นะรถทยอยเข้ามาเยอะมากๆเลยใครที่สนใจรถสวยคัดเกรดนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.5 1.0 1.2 ค่ะเราก็มีให้เลือกเนาะช่องนี้น้ำหนึ่งจะลงเป็นรถคัดเกรดรถเก๋งเล็กซะมากกว่าถ้าใครสนใจรถเก๋งใหญ่นะคะเข้าไปดูได้เลยที่ช่องน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตพาดูในส่วนของล้อกันต่อเลยเนาะไล่เรียงกันไปล้อแม็กได้เป็นแม็ก2สีค่ะนะคะสี two-tone แม็กนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็น แม็กซีรูนะคะตาสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยมีคนเปิดไฟให้แล้วต้องขอขอบคุณนะคะที่เปิดไฟให้นะคะตัวนี้ แม็กขอบ 16 นิ้วนะคะนี่ก็ได้เป็นแม็กลายสวยเลยนะคะเป็นแม็ก2สีนะคะสี two-tone นะคะส่วนสันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้กระจกมองข้างค่ะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะด้านข้างก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะมีการติดสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะดูแบบว่าสปอร์ตเท่เลยตัวนี้เป็นรถเก๋งซีดาน4ประตูค่ะคันนี้เป็น4ประตูนะมาดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะอ่ะกระจกด้านหน้ามาดูกระจกก่อนดีกว่ากระจกด้านหน้านะคะได้เป็นนี่ตา Honda นะคะ กระจกด้านหน้า Honda เลยนะคะกระจกเดิมนะคะรวมไปถึงด้านข้างก็ Honda เหมือนกันนะคะรวมไปถึงนี่ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหนังกลับด้วยนะคะเป็นแบบหนังกลับสนใจก็ทักเข้ามาได้พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาค่ะหน้าจอทัชสกรีน8นิ้วนะคะก็กว้างใหญ่เลยนะคะตรงนี้ก็คอนโซลด้านหน้าก็คุมโทนสีดำทรงสปอร์ตค่ะใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะนะคะในส่วนของนี่แผงประตูลำโพงค่ะรู้สึกว่ามีถึง8ใบด้วยกันนะคะตัวน็อตนะคะด้านข้างนะคะยังแต้มตัว QC เนี่ยค่ะสีเขียวไว้เลยคือเดิมจากโรงงานแผงประตูสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะรถคันไหนที่แบบว่าแบบเดินตะเข็บด้ายสีแดงเขาจะดูสปอร์ตมากๆเลยนะเนี่ยก็บุด้วยหนังด้วยนะคะเป็นตัว RS ถือว่าเป็นตัวท็อปตรงนี้นะคะก็มี ตัว scuff plate นะคะเป็นกันรอยนะคะเป็น scuff plate นี่ตรงนี้เป็นคำว่า City สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 กระจกเดิมกระจกเดิมรอบคันค่ะนี่มาดูภายใน กระเป๋าจิงโจ้นะคะหรือกระเป๋าใส่เอกสารมีผู้โดยสารตอนหน้านะคะนี่เบาะหนังแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็ได้เป็นหนังแต่ว่าตรงนี้เป็นผ้านะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบหนังกลับด้วยนะ อ่ะมาดู มีที่เท้าแขนพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำให้อีกนะคะด้านหลังถือว่ากว้างค่ะใครสนใจนะคะรถสปอร์ตนะคะกับ Honda City นะคะก็ทักเข้ามาได้เลยนะ0961984963 ค่ะที่เปิดด้านในตรงนี้ก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะเพิ่มความหรูหรานะคะที่ด้านในก็เป็นที่เปิดแบบโครเมียมนี่แล้วก็มาดูหลังคาค่ะด้านบนตรงนี้นะคะเป็นแบบ shark fin นะคะแล้วก็ระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็ตาสัญลักษณ์ Honda ด้านหลังนั่นเองค่ะนี่นะคะให้ดูในส่วนของล้อด้านหน้านะคะจะเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ ล้อแม็กเดิมสวยเป็นยางมิชลินด้วยนะคะตัวนี้นะ สนใจก็ทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ นี่ค่ะ ด้านหลังด้านท้ายสันเหลี่ยมคมด้านท้ายนะคะนี่แล้วก็ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะได้ท่อหลอก2ท่อนี่มีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกต่างหากนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดตัวนี้เป็นกล้องบันทึกภาพด้านหลังน้ำหนึ่งต้องดูให้นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าที่เดิมๆมาจากโรงงานเลยก็จะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ เสาตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin แล้วก็ด้านท้ายนะคะสามารถเปิดท้ายได้เลยนะคะมีปุ่มเปิดท้ายได้นะคะไม่ต้องเปิดผ่านรีโมทหรือว่าเปิดจากด้านหน้านะคะก็สามารถเปิดท้ายได้ถ้ารถไม่ได้ล็อกและด้านหลังค่ะมาพร้อมกับถาดนี่ถาดด้านท้ายนะเขียนคำว่า City มาให้ พร้อมเลยนะคะอ่ะนี่ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะเราก็ใส่ให้ครบค่ะนี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ไฟด้านท้ายสนใจทักเข้ามาได้ 0961984963 สภาพสวยนะคะสวยเลยนะคะคันนี้สนใจออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 700,000 700,000 กว่า 739,000 คันนี้เหลือเพียงแค่ 429,000 จัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 นิดๆนะคะ 7,100 อยู่ประมาณนี้ 7,100 7,200 นะคะเครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะพี่จ๋ามีสภาพสวยเลยตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นรถเข้าใหม่แต่ว่าเขามีการเก็บงานแล้วเดี๋ยวรอ QC ปรับสภาพอีกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอ QC ปรับสภาพอีกนิดหนึ่งนี่ ตรงนี้ก็มีpower outlet 2 จุดนะคะตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะจะบอกว่าโครงสร้างตัวรถเดิมหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะพี่จ๋าดู เนี่ยถ้าใครแบบอยากดู รอยเมคอัพนะคะ สภาพสวยจริงคันนี้ ไม่มีชนหนักหากนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานนะคะว่ามีการ ตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหรือเจอหลักฐานการชนหนักนำหลักฐานมาได้เลยค่ะเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะก็สนใจทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะคะมาดูภายในตรงนี้สักนิดหนึ่งคันนี้จัดได้เป็นเบาะ หนังนะคะตรงนี้ก็สลับกับหนังกลับนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบผ้าตรงนี้จะเป็นหนังนะคะก็ดีไซน์มาให้เป็นแบบทรงสปอร์ตเลยแล้วก็เบาะฝั่งด้านคนขับนะคะเป็นเบาะปรับแบบ manual นะคะแล้วก็ปรับได้ถึง6ระดับส่วนด้านข้างคนขับก็ปรับได้ประมาณ4ระดับด้วยกันนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะก็ปรับได้ 4 ระดับนะคะ ก็คือ ดึงเข้าดึงออกนะคะ ปรับสูงต่ำเนาะแล้วตัวนี้ค่ะมี cruise control มี paddle shift นะคะ ก็คือ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ ขับสนุกเนาะแล้วก็ มีการล็อกความเร็วนะคะนี่มีพูดคุยนะคะกับ Siri ได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ได้อีกต่างหากตัวน็อตเดิมการันตีโครงสร้างเดิมค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะนี่ คอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำนี่นะคะ อันนี้เจ้าของเดิมมีการติดหน้าจอมาเพิ่มเนาะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะคะคันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ นี่ นะคะ หน้าจอเข็มไมล์นะคะ ก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีขาวนะสีแดงตัดกับสีขาวแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมคะตรงแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบหมุนเนาะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะ หน้าจอก็จะเป็นสีแดงก็คือ ให้ดูแบบว่าทรงสปอร์ตเลยนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเส้นแนะนำนะคะ เมื่อกี้เซ็นเซอร์ดังเนาะนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็มีพลาสติกนะคะห่อหุ้มไว้อยู่เลยนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาค่ะนะเดี๋ยวตรงนี้เราลบออกให้นี่ค่ะ การันตีโครงสร้างตัวรถเดิมคันนี้นะคะ ใหม่ไม่ข้ามแสนปี 20.21 ค่ะ การันตีสภาพเดิมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ใครสนใจทักมามีกุญแจถึง 2 ดอกด้วยกันนะคะคันนี้ได้กุญแจถึง 2 ดอกค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาดูกันได้ค่ะ 0961984963 มาดูห้องเครื่องด้านหน้า นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าพี่จ๋าห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะตัวนี้เป็นเครื่อง Honda นะคะเขาจะเขียนว่า SG นะคะเทคโนโลยีนะคะนี่ VTEC Turbo นะคะตัวนี้เป็นตัว 1.0 Turbo นะคะก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ในเรื่องของอัตราการเร่งต่างๆ ก็จะเทียบเท่ากับตัวเครื่อง 1.5 เลย แบตเตอรี่นะคะ ก่อนปล่อยเราก็จะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะอันนี้ก็คือ 15 9 6 8อ่ะเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่นะตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใหม่เลยค่ะ เพิ่งเข้ามาค่ะ เขาก็จะมีการเช็คนะคะ การเก็บรายละเอียดให้ แต่ในส่วนของโครงสร้างตัวรถตัวเลขตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักถึงคานด้านหน้า ไม่มีชนหนักถึงคานด้านข้าง ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างตัวรถ อันนี้เรารับประกัน แล้วรถทุกคันเราจะมีการตรวจสภาพตัวรถ 215 รายการให้ 215 จุดให้ค่ะ นี่ ภายในนะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ค่ะ ให้ดูห้องเครื่องนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยมอกอยู่ครบชัดเจนค่ะ ใครสนใจ Honda City นะคะ เรามีทั้งสีขาวสีดำแต่ว่าสีดำตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด ส่วนสีขาวเราจะมีเป็นตัว S ตัว V นะคะ แต่ถ้าจะดูเป็นตัวท็อปนะคะ ก็นี่เลยนะคะ สีดำคันนี้เป็นตัวท็อปค่ะ ปี 2020 จดทะเบียนการใช้งานปี 2021 ค่ะ ไม่ข้ามแสนนะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิม 429,000 ค่ะ จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะ 7,100 7,200 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ ใครชอบรถทรงสปอร์ตค่ะ ประหยัดนะ ก็มาดูได้เลยกับสาวก Honda นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ